ล้างให้หน้าพอ ล้างหน้าข้างหลังอ่ะเช็ดหลังอ่ะ แล้วปากอย่าเพิ่งล้างค่อยล้างทีหลังเพราะว่าเขาเล่นดินเหมือนเดิม
ข้างหลังล้างนะไงมีแต่อันนี้
เช็ดเที่ยวใบหูให้สดชื่น
เออเดี๋ยวไป เปิดไอ้ล้างเลย โอ้ อาหารทำเองละ ตาเนี่ย โอ้ยอมแล้ว แล้วไม่ได้
เช็ดตาให้ก่อน
แล้วอะไรสองข้างแล้วทาแป้งแล้ว ไอ้ชอยโคไอ้คุณด่าแบบนี้นะ
อืม
เดี๋ยวพามาดูพี่หม่ำต่อเลยนะคะหนูพี่หม่ำกินหญ้าอยู่นู่นนะคะ FC บางท่านคิดถึงพี่หม่ำอยากเห็นว่าจะถ่ายพี่หม่ำดูหน่อยนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะมาพามาถ่ายแล้วนะคะ ว่าพี่หม่ำอยู่ไหนพี่หม่ำทำอะไรอยู่นี่พี่หม่ำกินหญ้าอยู่ทุ่งนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปอยู่กับขุนช้างไม่ได้นะคะเพราะว่าขุนช้างยังตกมันอยู่ ต้องปล่อยให้เขากินห่างกันระยะหนึ่งนะคะ มีความสุขนะคะในทุ่งหญ้ากว้างนะคะ ที่พี่ควานกี้เขาปล่อยให้กิน ตั้งแต่เช้านะคะเนี่ยความสุขของพี่หม่ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อขุนช้างต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงพ่อขุนช้างแล้วนะคะเนี่ยก็เอาสับปะรดให้กินแล้วนะคะ ยังไม่มีหญ้านะคะควานกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะยังไม่มานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตกมันก็เริ่มลดลงแล้วนะคะเริ่มไม่ค่อยไหลแรงแล้วนะคะ บ่งบอกว่าเริ่มจะหายดีแล้วนะคะเริ่มจะหายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเป็นพ่อขุนช้างนะคะวัย56 ปีนะคะ เป็นพ่อของน้องใบบุญนะคะ เป็นสามีของเจ๊เหมยนะคะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะขอพูดบอกแนะนำนิดนึงนะคะ วันนี้มาไม่ทันควานนะคะควานกี้เขามาทำความสะอาดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ทำความสะอาดเสร็จก็ไปตัดหญ้าต่อนะคะ เป็นความลำบากของควานนะคะก็ลำบากนะคะแต่ว่าเราก็จะสู้นะคะ สู้ให้ถึงที่สุดนะคะ พี่ควานตัดหญ้าคนเดียวเพียงลำพังนะคะ ก็หนูก็ไปช่วยตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่า ตากับยายแกก็กลับบ้านแล้วนะคะ กลับไปเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ไปอยู่กันสองคนเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระกันไปนะคะ ก็จะสู้นะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามช่องพลายขุนช้างสะพานบุญแล้วก็พลายหม่ำ Channel นะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะ ให้ความเมตตาช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะก็มาชมกันนะคะ หลังจาก เราไปดูน้องใบบุญแล้วก็เจ๊เหมยแล้วก็พลายหม่ำแล้วเราก็จะมาพามาดูพ่อขุนช้างนะคะเดี๋ยว FC บางท่านจะคิดถึงนะคะ ว่าทำไมไม่ไปหาพี่หม่ำบ้างนะคะ พี่หม่ำก็อยู่ในทุ่งหญ้านะคะ ควานเอาไปมัดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะ ถ้าไม่มีท่านเราก็จะรู้จะสู้ยังไงนะคะ ก็ลำบากพอสมควรค่ะ ลำบากมากเลยนะคะ 8-9 เดือนแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ ที่เราต้องเลี้ยงช้าง3เชือกก่อนนะคะ นี่ก็ได้น้องใบบุญมาเพิ่มอีกเป็น4เชือกนะคะ ก็รู้สึกว่าลำบากแล้วก็ท้อพอสมควรนะคะ ท้อแต่ว่าเราก็มี FC นะคะ ให้ ความเมตตาติดตามแล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอให้ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมพรปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ